เดินจับมือกัน ทุกข์สุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากหัวใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะ ภาพวันและคืนเหล่านั้น จะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกัน แค่เพียงในตอน นี้ นี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างบ้าน เหมือนวันที่เรา เคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่งทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง มาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ